ข่าวดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้ลียงตัดหน้าผีจะยืมเอนดริกจากมาดริดครึ่งซีซั่นหลังนะ เมื่องานนี้โอลิมปิกลียงยังคงเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวเอนดริกกองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิลของเรอัลมาดริดในรูปแบบยืมตัวครึ่งหลังของซีซั่นนี้ โดยฟุตแมคคาโต้สื่อของฝรั่งเศสรายงานข่าวบอกว่าโอลิมปิกลียงสโมสรดังของฝรั่งเศสอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่าดีสุดที่จะคว้าตัวเอนดริกช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ เป็นการยืมตัวกองหน้าวัย 19 ปีจากทางด้านของเรอัลมาดริดจนจบฤดูกาล 2025 เอนดริกนั้นต้องการโอกาสในการลงสนามในทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะรักษาฟอร์มการเล่นของตนเองเอาไว้ และก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นกับทีมเรอัลมาดริดภายใต้การคุมทัพของชาบีอลอนโซในฤดูกาลนี้กองหน้าในวัย 19 ปีรายนี้เพิ่งจะได้ลงเล่นไปเพียงแค่เกมเดียวในฤดูกาล 2025 ซึ่งก็เป็นเกมล่าสุดที่ชนะบาเลนเซียไป 4-0 เป็นตัวสำรองถูกส่งลงสนามแทนที่เอ็มบัปเป้นาทีที่ 79 ในฤดูกาลที่แล้วภายใต้การคุมทัพของคาร์โล อันเชลอตติ โอกาสในการลงสนามของเอนดริกนั้นมีมากถึง 37 เกมรวมทุกรายการ แม้จะเป็นการลงตัวจริงเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้น แต่ก็ทำไปแล้วมากถึง 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ด้านเดลี่สตาร์สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าแอสตันวิลล่ากับแมนยูเป็น2สโมสรพรีเมียร์ลีกที่ต้องการยืมตัวเอนดริกในตลาดช่วงเดือนมกราคมในครั้งนี้เช่นเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองสโมสรจะเป็นรองโอลิมปิกลียงในครั้งนี้นั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ใครดีใครได้นะฮะ แต่ลียงเนี่ยแมนยูเป็นรองซะอย่างนั้น เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ได้เดือดดาลแมนยูได้ลูกเตะมุมปัญหา เพราะว่า VAR ยังไม่มีกฎตรวจสอบนะในงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทางด้านของชอนไดกุนซือของฟอเรสต์เรียกว่าโมโหจัดนะครับผมหลังจากที่แมนยูได้ลูกเตะมุมทั้งที่บอลยังไม่ออกเต็มใบก่อนจะนำไปสู่ประตูขึ้นนำเหตุ VAR ยังคงไม่ได้มีสิทธิ์ตรวจจังหวะให้ลูกเตะมุมผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แมนยูเองได้ลูกเตะมุมที่นำไปสู่ประตูขึ้นนำจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ทั้งที่บอลยังไม่ออกหลังไปทั้งใบเพราะตอนนี้ VAR ยังคงไม่ได้มีอำนาจแทรกแซงและก็ตรวจสอบในจังหวะแบบนั้นโดยนัดดังกล่าวจบลงด้วยการเสมอกันไป 2-2 โดยที่แมนยูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากจังหวะที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเปิดลูกเตะมุมเข้าไปให้กับทางด้านของกาเซเบโร่โขกเต็มใบอย่างไรก็ตามภาพช้ามันก็แสดงเห็นแล้วว่านิโคล่า ซาโวน่าดารับของฟอเรสต์ตามไปเล่นบอลได้ทันก่อนที่บอลจะข้ามเส้นไป ทั้งใบแต่ว่าทีมผู้ตัดสินมองว่าบอลออกหลังไปแล้วจนมอบลูกเตะมุมนี้ให้กับทีมเยือนทันทีทั้งนี้หลายคนสงสัยว่าทำไม VAR ถึงไม่ตรวจสอบจังหวะดังกล่าวซึ่งสาเหตุเป็นเพราะว่าตามกฎนั้น VAR ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ให้ตรวจสอบว่ามีการให้ลูกเตะมุมผิดพลาดหรือเปล่าไหมในจังหวะที่นำไปสู่การทำประตูที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั่นเองด้านไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินในระดับพรีเมียร์ลีกมองว่าจังหวะนี้ทีมกรรมการตัดสินผิดพลาดอย่างชัดเจนโดยเขาที่บอกว่าบอลยังไม่ออกหรอกนะบอลไม่ใกล้เคียงกับคำว่าออกหลังเลยมันเป็นแค่การคาดเดาไปเองของผู้ตัดสินในครั้งนี้เท่านั้นขณะที่ชอนไดผู้จัดการทีมฟอเรสต์ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากกับจังหวะนี้หลังมองว่าทีมของตนเสียประโยชน์จากเรื่องแบบนี้มา2นัดติดต่อกันแล้ว ผมเนี่ยไปดูภาพช้าจังหวะนี้แล้ววันนี้มันก็เหมือนกับว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินสายตาดีจนมองเห็นบอลได้ทั้งที่อยู่ห่างออกไปตั้ง78หลามันควรจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องนี้เราเจออะไรแบบนี้มากถึง2ครั้งในสัปดาห์เดียวกันเราเจอการตัดสินที่ไม่ถูกต้องซึ่งก็ส่งผลเสียกับเรามากถึง2ครั้งภายในสัปดาห์เดียวจึงอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นเราเองนั้นรับมือกับด้านของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ไม่ดีเองหมายถึงการป้องกันลูกเตะมุมได้ไม่ดีแต่มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากเมื่อมีการพูดคุยเรื่องลูกเตะมุมกันเยอะมากๆเลยนะที่สโมสรแห่งนี้และจากนั้นผู้ตัดสินก็มาให้ลูกเตะมุมกับคู่แข่งทั้งที่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นของลูกเตะมุมของฝั่งเราซะมากกว่านะก็เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับว่าจะเป็นเช่นไรฟันชอนไดก็ไม่พอใจอย่างยิ่งเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงลุ้นกันต่อไปเปิดสถิติของอาโมริมในการคุมแมนยูครบ1ปีชนะพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 32% นะโดยกันนี้ครบ1ปีบนเก้าอี้กุนซือในครั้งนี้ที่เป็นกุมบังเหียนแมนยูของโรเบนอาโมริมหลังเกมบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 ยังคงต้องลุ้นพัฒนาฟอร์มต่อไปหลังสถิติโดยรวมนั้นคุมทัพทั้งสิ้น53นัดชนะไปทั้งสิ้น22เกมขณะที่ผลงานในพรีเมียร์ลีกยังคงไม่น่าประทับใจเก็บชัยได้เพียงแค่ 32.43% จาก37นัดในครั้งนี้สองผลงานของโรเบนอาโมริมหลังได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาคุมแมนยูครบรอบ1ปีสถิติยังไม่เคยเรียกว่าไม่ค่อยสวยพาทีมชนะในพรีเมียร์ลีกแค่ 32% ในครั้งนี้เท่านั้นโดยโรเบนกุนซืออาโมริมแมนยูนะผมก็พลาดโอกาสนำปีศาจแดงคว้าชัย4นัดติดต่อกันหลังจากออกไปเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-2 ณ สนามซิตี้กราวด์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเกมเสมอกับฟอเรสต์เป็นวันที่อาโมริมได้รับการแต่งตั้งให้เข้ามาคุมแมนยูครบรอบ1ปีพอดิบพอดีหลังย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนมารับงานต่อเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชโดยผลงานของอาโมริมในทุกรายการนับได้ตั้งแต่นับได้รับการแต่งตั้งให้คุมแมนยูก็จะมีทั้งสิ้น 53 เกมชนะไปทั้งหมด 22 เกมเสมอไป 10 เกมแพ้ไป 21 เกมเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 41.51% ส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษคุมทั้งสิ้น 37 เกม ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ไป 17 ชนะเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 32.43% ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ดูผลงานเอเบลโมตัวตึงท็อป 3 ของลีกเลยนะ โดยไบรอันเอเบลโมช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเซ็กซี่ แต่ในแง่ของผลงานบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแง่นี้ การมีส่วนร่วมการทำประตูไม่เป็นรองโมเมดซาลาห์หรือว่าเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ไปดูหน่อยว่าจริงหรือไม่ โดยเว็บไซต์ Transfer Market ย้อนคำพูดของเฮดโค้ชรูเบน อาโมริม ช่วงเวลาที่ทีมทำผลงานต่ำทำนองว่าโหเราะในวันที่ผมเอาฮาระวังจะเสียใจและเสียเวลาตอนที่ผมเอาจริง และมันไม่ผิดจากที่เขาพูดเลย เมื่อพิจารณาผลงาน 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา เรื่องนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะไม่ลืมกันนะ เพราะแผลยังไม่ตกสะเก็ดสักเท่าไหร่นัก แมนยูชนะต่อเนื่อง 3 เกมบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกในยุคของอาโมริม แบบนี้เรียกว่ามีเอเบลโมเป็นฟันเฟืองสำคัญ ผู้เล่นในวัย 26 ปี แอสซิสต์เกมชนะซันเดอร์แลนด์ไป 2-0 ซัดลูกเกมแรกปรับลิเวอร์พูลไป 2-1 ช่วยทีมชนะแอนฟิลด์ในลีกครั้งแรกในตั้งแต่ปี 2016 จากนั้นก็ซัดเบิ้ลใส่ไบรตัน 4-2 เดิมทีหลายคนปรามาสผู้บริหารแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดจ่ายเงินเกินจริงไปมากเลยนะ เมื่อทุ่มเงินมากถึง 75 ล้านยูโร ในการซื้อเอเบลโมมาจากเบรนท์ฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์กลับเงียบหายไป เห็นชัดเจนเลยว่าแมนยูต้องการเสริมทัพนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเพื่อจะเสริมเกมรุกที่ไม่ค่อยดีนัก อย่างฤดูกาลที่แล้วมีเพียงแค่ 3 ทีมที่ตกชั้น และเอเวอร์ตันเองเท่านั้นที่ยิงประตูในลีกได้น้อยกว่าแมนยู อาโมริมมองว่าการพัฒนาตัวเลือกในแนวรุกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว ไบรอันจึงได้เข้าร่วมทีมกับมาติอุส กุนยา ฤดูกาลนี้ช่วงแรกอาจจะเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับทางด้านของฝั่งแมนยู ทางอโมริมเองก็ต้องเผชิญกับความกดดันอย่างหนัก หลังจากที่การลงทุนครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ ไม่ต่างกับเจ้านายทางด้านของเอ็มเบลโมก็ติดขัด เมื่อเขายิงจุดโทษพลาดในเกมที่พ่ายทีมลีกรองกรีนชวีทาวน์ตกรอบ 2 คาราบาวคัพ แต่พอทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแข้งแคเมรูนเองก็คายพิษสงทันที ปัจจุบันไบรอันเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีม ด้วยการยิงไปมากถึง 5 ประตูจาก 10 นัด ซึ่งหลังชัยชนะเหนือไบรตัน 4-2 สัปดาห์ก่อนแบบเอ็มเบลโมก็ซัดเบิ้ลทางเฮดโค้ชเรียกว่าก็ชมบอกกันเลยทีเดียว เขาคนนี้เป็นเครื่องจักรที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เก่งมากในการเปลี่ยนเกมรับเป็นรุก และก็กุนซือได้กล่าวเอาไว้กับเขา เขาคนนี้กำลังพัฒนาขึ้นเมื่อเราบุกถึงพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่ง ยิ่งได้ประสานงานกับอามัดยิ่งทำให้ยากที่จะหยุด2คนนี้ได้ เพราะพวกเขาเปลี่ยนตำแหน่งกันได้เร็วมาก และได้เล่นได้ดีเมื่อดวลตัวประกบกับสถานการณ์1-1 เอเบโมได้ชื่อนะว่าเป็นนักเตะที่ถ่อมตัว และก็เรียบง่ายนะ แต่ว่าแง่ผลงานเขาไม่น้อยหน้าซูเปอร์สตาร์รายอื่นๆเลย แต่ตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้ว มีเพียงแค่เออร์ลิงบอลฮาแลนด์ 33 ประตู และก็โมเมดซาร่า 32 ประตูเท่านั้นที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มากกว่าในแนวรุกของแมนยูตัวใหม่ในครั้งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ